กรณีในพื้นที่มุกดาหารไปพบเชื้อโรคแอนแทรกซ์นะเป็นพื้นที่แรกหลังจากไม่พบเชื้อโรคนี้มาหลายปีแล้ว
เชื้อที่กำลังระบาดในภาคอีสานและประเทศลาวขนาดนี้ โคตรน่ากลัวเลย ขนาดทำฮิปโปตายได้ทั้งแม่น้ำคองโก้ขนาดเนี้ยวัวบ้านเราถ้าติดเข้าไปเข้า มันก็คงไม่เหลือค่ะ เชื้อนี้เรียกว่าเชื้อแอนแทรกเชื้อแอนแทรกเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าบาซิลัสแอนทราซิสเชื้อนี้มันอึดมากๆ และติดง่ายมากๆด้วยค่ะ มันทนความร้อน หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาได้นานถึง สาม ชั่วโมง และตัวมันสามารถมีชีวิตอยู่ในน้ำเดือดๆได้นานเกิน สามสิบ นาที เพราะฉะนั้นติดเชื้อแล้วเอาไปปรุงสุกกินเข้าไปเราก็ติดโรคได้อยู่ดี และการรับเชื้อจากมันนี่ง่ายมากเลยค่ะ แค่ไปจับสัมผัสมันเชื้อมันก็เข้าผิวหนังแล้ว หรือแม้กระทั่งไปหายใจใกล้ๆซากศพมัน เราก็ติดเชื้อเข้าไปได้ด้วยค่ะ แค่หายใจอะนะ หรือถ้ากินเข้าไปนี่ติดแน่นอนค่ะ ถ้าติดเชื้อเข้าไปทางผิวหนัง ผิวหนังก็จะหน้าตาประมาณนี้ ติดเชื้อรุนแรงได้ ถ้าหายใจเข้าไปก็เป็นไข้หนาวสั่น ติดเชื้อรุนแรงทางเดินหายใจ หรือถ้ากินเข้าไปก็ปวดท้องคลื่นไส้ และทั้งหมดเนี่ยนำไปสู่อาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เลยค่ะปรุงสุกก็ไม่รอดนะจำไว้ ถ้าเจอวัวควายแพะแกะ ถ้ามีอาการต้องสงสัยแบบนี้ให้รีบไปหาหมอทันทีค่ะ จะได้กินยาฆ่าเชื้อตั้งแต่เนิ่นๆ และถ้าเจอวัวควายตายไม่ทราบสาเหตุก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ